คนมากมายหลากหลายความคิด เรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกัน เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย แผงสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
ตอนจิตสำนึกประชาธิปไตย
เจ๊ไข่อาการดีขึ้นแล้วนี่ครับ ทานยาตามที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวก็หาย
พี่ทำดีแม่ไข่ สวัสดีครับ วันนี้ที่โรงเรียนมีเลือกหัวหน้าห้อง ผมอะก็สมัครเป็นหัวหน้าห้องกับเขาด้วย
จริงเหรอลูก เก่งๆแบบลูกอ่ะต้องได้เป็นหัวหน้าห้องแน่ๆเลย
หูยแม่ไข่ มีเพื่อนยกมือเลือกผมเต็มไปหมดเลย
แล้ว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 แปลว่าลูกแม่เป็นหัวหน้าห้อง ทุกคนลูกเจ๊ได้เป็นหัวหน้าห้องจ้า
เดี๋ยวครับแม่ไข่ ผมไม่ได้บอกสักหน่อยว่าได้เป็นหัวหน้าห้องอะพอดีเพื่อนอีกคนนึงมีคนเลือกเยอะกว่าผม ผมก็เลยได้เป็นรองหัวหน้าห้องแทนนะครับ
อืมแหมลูกก็ แต่จะว่าไปก็น่าเสียดายนะ ลูกออกจะเก่งฉลาด น่าจะได้เป็นหัวหน้าห้องจริงไหมคะคุณทำดี
เจ๊ไข่ครับ จะตำแหน่งเล็กหรือใหญ่ ทุกคนก็มีความสำคัญเท่าๆกัน น้องกันได้เป็นรองหัวหน้าห้อง ก็น่ายินดีแล้วนี่ครับ
แต่ถึงยังไง เจ๊ก็เสียดายอยู่ดีนั่นแหละ เจ๊อยากมีลูกเป็นหัวหน้าห้องนี่นา
โอ้ยผมขอโทษนะครับแม่ไข่
ป๋องแปง มาเข้าห้องตรวจได้แล้วครับ
อาทำลีหรือรู้อาการให้อ้วนหน่อยสิรู้สึกไม่ค่อยสบายเลย
ได้เลยครับเฮียตง แต่ผมขอดูอาการป๋องแปงก่อนนะครับ
เหลียวอาป๋องอาแปงอ้วขอตัวกองไล่ไหม
เฮียตงรอก่อนนะจ๊ะ พอดีพวกเราอ่ะต้องรีบหาหมอแล้วไปทำงานต่อนะจ๊ะ
อายะ พวกลือขับแค่วิ่งมอเตอร์ไซค์ ส่วนอ้วเป็นเจ้าของตลาด เวลาของอ้วมีค่ากว่าเยอะ อาทำลี ตัวอ้วกองเลยอ้วนรีบ
เออ งั้นพวกเราให้เฮียตงตรวจก่อนก็ได้จ้า
รีบมากๆต้องอย่างนี้สิอาป๋องอาแปงหรือเป็นผู้น้อยต้องเจียมตัว
ไม่ได้หรอกครับเฮียตง ใครมาก่อนก็ได้ตรวจก่อนครับ เฮียตงรอสักครู่นะครับ
อาทำลีหรือจะไม่ให้อ้วตัวกองใช่ไหม
ป๋องแปง เชิญที่ห้องตรวจครับ
เฮ้ยไม่ไล่หลังใจอ้วนเลยอ้วนไม่งอหรอก ไปตรวจที่อื่นก็ไล่ ไอ้น่าเบื่อสุกๆเลยไม่
เอาล่ะ เชิญตรวจได้แล้วครับป๋องแปง
พวกเราขอบคุณมากเลยนะจ๊ะที่ให้พวกเราตรวจก่อน
ไม่หรอกครับ ผมแค่ทำตามสิ่งที่ถูกต้อง ป๋องแปงครับ ในสังคมเราทุกคนเท่าเทียม คราวหน้าต้องต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเอง อย่าให้ใครเข้ามาละเมิดได้นะครับ
พี่ทำดีครับ จริงหรือเปล่าที่เวลาของคนเรามีค่าไม่เท่ากัน คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตกว่า เวลาของเขาก็มีค่ามากกว่าคนอื่นใช่ไหมครับ
ไม่จริงเลยครับ เวลาของทุกคนมีค่าเท่าๆกัน และคุณค่าของทุกๆคนก็มีเท่าๆกันด้วยครับ น้องการดูสิครับ เฮียตงเป็นถึงเจ้าของตลาด แต่กลับไม่เคารพกฎระเบียบ ใช้อำนาจมาละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น เพราะคิดว่าตัวเองมีความสำคัญกว่าคนอื่น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น น้องการไม่ต้องเสียใจเลยที่ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้อง เพียงแค่น้องการทำหน้าที่รองหัวหน้าห้องให้ดีที่สุด ตามที่เพื่อนๆอีกหลายคนไว้ใจ ให้น้องการรับตำแหน่งก็พอแล้วครับ
ครับ ผมสัญญา ผมจะทำหน้าที่รองหัวหน้าห้องให้ดีที่สุดเลย
ลูกกัน แม่ไม่เสียดายที่ลูกไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วล่ะจ้า ขอแค่ลูกเป็นคนดีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แม่ก็ภูมิใจแล้ว
คนมากมายหลากหลายความคิด
ขอบคุณครับแม่ไข
เรียนรู้ชีวิต่เราอยู่ร่วมกัน
ท่านผู้ชมครับ
เรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้น
จิตสำนึกประชาธิปไตย เริ่มได้ที่ตัวเราเองครับ
ไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร
การเคารพในสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค
ท่ามกลางผู้คนมากมาย
การรักษากฎระเบียบ การเคารพเสียงส่วนใหญ่
ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย
และการอดทนต่อความคิดเห็นที่แตกต่าง คือรากฐานที่สำคัญของการสร้างสังคมประชาธิปไตยนะครับ
แผนสามโครงการสี่ตลาดวิถีประชาธิปไตย
สุจริตโปร่งใส และเที่ยงธรรม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.